ค่ะ ห้างทองทองใบกรุงเทพเยาวราชสาขาเซ็นทรัลมหาชัยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นสร้อยคอน้ำหนักหนึ่งสลึง เป็นงานโชจี้นะคะลูกค้า มาดูกันเลยนะคะว่าทางร้านมีแบบมีลายให้เลือกให้ชมแบบไหนกันบ้าง เส้นแรกนะคะก็จะเป็นงานโชจี้หัวใจนะคะ เป็นหัวใจขัดเงาค่ะ ตัวสร้อยนะคะจะเป็นงานผ่าหวายทั้งเส้นค่ะลูกค้าอันนี้ งานสวยนะคะ หัวใจแข็งแรงกำลังน่ารักค่ะอันนี้หัวใจขัดเงา เส้นที่สองนะคะ จะเป็นโชจี้ลงยาตัว H นะคะ ตัว H จะเป็นสีฟ้าค่ะลูกค้า ตัวสร้อยจะเป็นโซ่ไข่ เป็นโซ่ไข่ตัน งานแข็งแรงค่ะลูกค้า งานม้าใหม่นะคะ เส้นต่อไปจะเป็นงานถักเป็นลายเบนซ์นะคะ ส่วนตัวโชจี้หัวใจก็เป็นงานขัดทรายแล้วก็จะมีตัดลาย ตรงนี้นะคะเพื่อว่าเล่นแสง อันนี้นะคะสวยค่ะ นี้งานมาใหม่นะคะลูกค้า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นงานลงยาเหมือนกันค่ะ เส้นนี้จะเป็นงานตุ้มข้างสีชมพูเล็กๆนะคะ เป็นงานสีพาสเทลค่ะลูกค้า ส่วนเส้นนี้จะเป็นตุ้มสีน้ำเงินนะคะ จะไม่มีตุ้มข้าง จะเป็นแค่ตุ้มเดียวทั้งเส้น สายสร้อยของ เส้นทั้งสามเส้นนี้นะคะ จะเป็นงานถักเป็นงานสี่เสาค่ะ เป็นงานละเอียดนะคะ อันนี้เป็นงานมาใหม่ของเพิ่งเข้าค่ะลูกค้า เส้นนี้นะคะจะเป็นโชจี้ตัว ดับเบิลยู นะคะ อันนี้จะเป็นโชจี้หัวใจตรงกลาง จะมีหัวใจแล้วก็ตุ้มข้างเล็กๆนะคะ ตัวหัวใจก็จะเป็นขัดทรายแล้วก็ตัดลายด้วยค่ะ อันนี้ จะเป็นตุ้มข้าง หัวใจของเส้นนี้นะคะ จะเป็นงานขัดทรายจะไม่มีตัดลายนะคะ สวยเก๋ไปอีกแบบค่ะ ตัวสร้อยของสามเส้นนี้จะเป็นงานโซ่ไข่ตันนะคะ งานแข็งแรงค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะชมแบบชมลายของจริง หน้าร้าน หรือว่าจะอยากจะดูแบบไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็เข้ามาชมแบบชมลายได้ที่ห้างทองทองใบกรุงเทพสาขาเซ็นทรัลมหาชัยได้เลยนะคะ หรือจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ